สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะฮะ ตอนเช้านะครับ ผมพามาชมระบบของผมนิดนึงนะฮะ ก็มีทั้ง2ระบบนะ ระบบ 24 โวลต์ แล้วก็ ระบบ 12 โวลต์ฮะ เช้าๆแดดเริ่มมาแล้ว แต่ก็อากาศหนาวก็แดดยังไม่แรงเท่าไหร่นะ เช้าๆก็จะมา ทำความสะอาดแผงฮะ เอาผ้าเช็ด เศษฝุ่นเศษขี้นกออกฮะ ชอบมีนกมาขี้ใส่ฮะ ทำให้ ได้รับไฟไม่เต็มที่นะฮะ ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบตเตอรี่สักเล็กน้อยนะ พอดีมีพี่ๆเขาคอมเมนต์ถามเข้ามาฮะ เกี่ยวกับ แบตเตอรี่ชุดนี้ที่ผมใช้งานอยู่ฮะ เป็นระบบ 24 นะฮะ ที่ผมใช้งานอยู่ก็คือ ผมเอามาอนุกรมกันก่อนนะฮะ เอา2ลูกนี้มาอนุกรมให้เป็นลูกหนึ่งก่อน แล้วก็ ค่อยจับบวกลบ แล้วก็มาขนานกันอีกทีหนึ่งครับ เป็นเขาเรียกการต่อแบตเตอรี่แบบผสมนะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายเป็นแผนภาพให้ดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ ตัว วัดโวลต์วัดแอมป์ฮะ คือตัวนี้นะฮะ ผมเอาไว้วัดโวลต์ กับแอมป์ของแผงนะครับ แผงที่ผมอนุกรมมาเนี่ยนะฮะ แผง 30 วัตต์ 18 โวลต์ฮะ ผมอนุกรมกันมานะครับ เพื่อที่จะมาชาร์จลงระบบ 24 ครับ ซึ่งตอนนี้ ที่โวลต์มิเตอร์ก็จะแจ้งว่ามี ไฟมาจากแผงครับ 34.2 โวลต์ครับ แล้วก็แอมป์ประมาณ 0.4 ฮะ ซึ่งตอนนี้ประมาณ 7:30 ครับ ก็ยังไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะ ซึ่งผมก็จะติดไว้ทั้งสองเนี่ย เป็นทั้งของระบบ 12 แล้วก็ระบบ 24 ครับ เพื่ออยากรู้ว่าไฟมาจากแผง ได้เท่าไหร่ครับในช่วงเวลานี้ผมก็จะรู้นะ มาดูตรงนี้ ว่ามันได้ตามสเปคแผงไหม ก็ยัง ไม่ได้ไม่เต็มสเปคแผงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ตั้ง แผงให้ขนานกับ แดด ตั้งฉากกับแดดโดยตรงนะ มันก็เลยไม่ได้พลังงานเต็มที่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแผนผังของการต่อแบตเตอรี่ระบบ 24 ผมนะครับ ครับ ขออธิบายการต่อแบตเตอรี่ทั้ง 3 แบบก่อนนะครับ ก็คือการต่อแบตเตอรี่แบบที่ 1 ก็คือการต่อแบตเตอรี่แบบขนานนะครับ แอมป์เพิ่มแต่โวลต์เท่าเดิมนะครับ ก็คือเอาแบตเตอรี่ 2 ลูกมาต่อพ่วงกัน โดย ขั้วบวกต่อขั้วบวก ขั้วลบต่อขั้วลบ แล้วก็นำไปใช้งานนะฮะ ต่อมานะครับ การต่อแบบที่2ก็คือการต่อแบบอนุกรมนะครับ โวลต์เพิ่มแต่แอมป์เท่าเดิมนะครับ ก็จะเอาแบตเตอรี่2ลูก นำขั้วบวกกับขั้วลบมาต่อด้วยกันก่อน แล้วก็ เป็น ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็นำไปใช้งานนะฮะ อันนี้คือแบบที่2 ต่อไป แบบที่3นะฮะ ก็คือ การต่อแบบผสม การต่อแบบผสมก็คือ ต่ออนุกรมกันก่อนนะฮะ ก็คือต่อแบบนี้ก่อน แล้วค่อยเอามาต่อแบบนี้นะครับ ก็จะรวมกันเป็นตัวนี้ฮะ ก็คือเมื่อต่ออนุกรมเสร็จแล้วก็นำมาต่อขนานอีกครั้งหนึ่งฮะ ผลที่ได้ก็คือจะทำให้ โวลต์ กับแอมป์เพิ่มขึ้น นะครับ ดูจากรูปภาพนี้ฮะ ต่อไปนะครับเป็นการต่อแบตเตอรี่เพื่อใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อในระบบ 12 โวลต์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะต่อ ขั้วบวกขั้วลบ เข้ากับ charger ได้แบบนี้เลยนะฮะ สเปคแบตเป็นยังไงก็ได้เท่านั้นครับ ก็เป็นต่อมาเป็นระบบ 24 ครับ ระบบ 24 ก็เป็นการต่อแบบอนุกรมนะ การต่อแบบอนุกรมก็ โวลต์เพิ่มแอมป์เท่าเดิมนะ ครับผม แล้วก็การต่อแบบระบบ 48 ครับ ก็คือต้องใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด 4 ลูกครับ มาอนุกรมกันครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการต่อแบตเตอรี่ที่ผมใช้งานอยู่ในระบบ 24 โวลต์นะฮะ ก็คือเป็นการต่อแบบผสมนั่นเองนะฮะ ผมก็จะเอา แบตเตอรี่ 2 ลูกนี้ครับ มาพ่วงกันให้เป็นลูกหนึ่งก่อน แล้วก็นำขั้วบวกกับขั้วลบ มาต่อขนานตาม ขั้วอีกทีนึงฮะ ตามขั้วบวกขั้วลบที่เราได้มาแต่ละลูกฮะ มาขนานกันอีกทีนึงครับ มันก็จะเป็นการ ได้ทั้งเป็นระบบ 24 เสร็จแล้วทำให้เป็นระบบ 24 ก่อนนะฮะ แล้วก็มาขนานกันต่อ มันก็จะได้ทั้ง โวลต์เพิ่มขึ้นแล้วก็แอมป์เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็จะต่อของผมทั้งหมด 6 string นะ อันนี้เขาเรียก 1 string นะ 1 string 2 string 3 string 4 string 5 string 6 string รวมกันแล้วก็จะเป็นระบบ 24 โวลต์ 42 แอมป์นะ ก็ระบบเป็นแบตเตอรี่ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะ ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันบ้างไหมครับ ถ้าเกิด ไม่เข้าใจยังไงก็ กลับมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าทักผมมาเดี๋ยวผมจะอาจจะขอ add ไลน์หรือว่าส่งวิธีตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ สำหรับ เรื่อง มีพี่ๆถามอีกว่า ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะฮะ ผมก็ระบบ 24 ที่ผมแจ้งไว้ประมาณ 6,000 นี่ก็คือว่ามันแพงที่ charger นะฮะ charger มัน 3,500 แล้วนะฮะผมซื้อตอนนั้นก็ยังแพงอยู่นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วระบบ 24 เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้ charger แพงขนาดนั้นนะฮะ จริงๆเราใช้ตัวถูกๆก็ได้ตัวละ 200-300 ก็ใช้ได้นะฮะ ถ้าจะใช้ charger MPPT มีพี่เขาแนะนำมาว่า ให้ใช้ ระบบ 12 นะฮะ เช่นเราใช้แผง 330 วัตต์ แต่นำมาใช้ระบบ 12 นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วแผง 330 วัตต์เนี่ยมันเหมาะสำหรับระบบ 24 นะฮะ เพราะมันโวลต์ลอยมันอยู่ที่ 36 นะถ้าเราเอามาใช้ระบบ 12 นี่มันจะเป็นการเสียพลังงานทิ้งนะครับ ว่า charger PWM ทั่วไปราคาถูกๆ 100-200 เนี่ย มันไม่มีระบบ boost ให้ฮะ boost โวลต์ให้เป็นแอมป์อย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยจะไม่คุ้ม แต่ถ้าเป็น charger MPPT ตัวที่ผมใช้อยู่สีขาวอะถ้าใช้กับระบบ 12 นี่มันจะคุ้มค่า มันจะสามารถเอาโวลต์ส่วนเกินอะ มา boost ให้เป็นกระแสได้ ก็คือเราก็จะได้ กระแสเพิ่มมากขึ้นในการชาร์จต่อครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ กับแบตเตอรี่ของเราด้วยนะฮะ ถ้าแบตเตอรี่เรา ไม่มากพอนะฮะ มันก็จะชาร์จไม่ได้ฮะ เพราะว่าการชาร์จแบตเตอรี่ถ้าเป็นแบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะหรือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนี้นะฮะ มันจะชาร์จได้ครั้งละ 10% นะฮะ สมมติว่าเรามี แบตเตอรี่ 100 แอมป์เราก็ ต้องชาร์จไม่เกิน 10 แอมป์ต่อชั่วโมงฮะ เราไม่สามารถอัดเข้าไปเยอะๆเหมือนแบตลิเธียมได้นะฮะ มันจะทำให้แบตมันบวมครับแบตเสียครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นครับเกี่ยวกับ การต่อแบตเตอรี่ แล้วก็ ตอบคำถาม พี่ๆที่ถามผมว่า ต่อแบตเตอรี่ในระบบแบบไหนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ครับผมสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม ไว้ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ